หวัดดีเจ้า หวัดดีต๋อนสายๆ แล้ว วันนี้ประมาณ 8 โมงเกิ่งละ วันนี้อินทำมาหากินก็ปามาเซาะเห็ดเหมือนเดิมเจ้า วันนี้นะ แต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์หื้อเจ้าเด้อ เจ้า นี่เอาตะกร้ามา วันนี้ได้อยู่ วันนี้เปลี่ยนแผน เอาถุงเจ้าวันนี้ วันนี้เฮาจะมาแหย่งเห็ดนี่แหละเจ้า นี่ เดี๋ยวหื้อผ่อ นี่แมงแสนตี๋นอยู่นี่เจ้า นี่ เปิ้นมากิ๋นเห็ด เฮาก็บ่ใจ้ว่ามาแหย่งเปิ้นนะ เฮาเคลียร์เปิ้นสะดุ้งมันก็งอตั๋วเจ้า มันก็จะแมงแสนตี๋น ตี๋นมีเป๋นร้อยเป๋นแสนนะ เปิ้นฮ้องว่าแมงแสนตี๋นเจ้า เพราะหยัง ตี๋นมันเยอะ เจ้า มันก็บ่ใจ้ทำร้ายหยังเฮาอะ กิ๋นเห็ดเนี่ย กิ๋นเห็ดหั้น เออ กิ๋นเห็ดหั้นเด้อ ใจ๋กวนใจ๋คุยละ เจ้า เฮามาเอาดอกลายพี้ดีกว่า เจ้า ดอกนี่จี๋งามๆ เลย เจ้า จี๋งามๆ วันนี้เอาตะกร้ามาเจ้า หมานอยู่ ได้ละ ได้เกิ่งตะกร้าละ เจ้า แมงแสนตี๋น กิ๋นเห็ดหั้นต่อเด้อ โอ้ อันนี้เห็ดลมหน้าเขียวนี่ นี่ เฮาเปิ้นกั๋วยุงขบเจ้า ใส่เตียวขาสั้นมาอย่างนี้ <laughs> ได้จัดหนักแล้วนะ
เออ ได้เหมาะเลย
โอ้ ได้เยอะอยู่ แล้วยุงกัดกะ
กัดกะ
ดูยังใส่เสื้อแขนยาวเหรอ เดี๋ยวขอเป๋นไข้เลือดออกก่อน
นี่ บ้านอยู่นี่
อยู่แจ้งนี่แหละ
จ้ะ ซอย ซอย 5
ก็เดินมาเล่นๆ นี่เนาะ จ้ะ <laughs> เจ้า นี่ได้มากู่นี่
อยู่ในเวียงพุ้นจ้ะ
อ๋อ นี่เจ้า เห็ดจี๋น้อยๆ
เออ ถ่ายรูปเลย ลงกัน หมู่ลาวนั่นเนาะ
เจ้า เห็ดจี๋น้อยวันนี้
พอแล้ว
นี่เปิ้นก็มา
บ้านเขาเมืองเขา
ได้นักอยู่ก้า
ฮะ เนี่ยลูก
อ๋อ
ลูก เนี่ย
เจ้า นี่ก็เห็ดรวมเหมือนกั๋น
เจ้า เห็ดรวมนะจ๊ะแม่
หน้าหมวยหน้าม้อม
เจ้า เอาหมด เอาหมด เอาหมดอะ
เนาะ
นึ่งเจ้า
นึ่งกับน้ำพริกข่านะ
เจ้า
น้ำพริกอื่นจะเปิ้ง
บ่ใจ้เปิ้ง
เจ้า
ข่านั่นน่ะเจ้า
อ๋อ ลายนี่ดอกนี่เจ้า
เจ้า
หันเนาะ
อ๋อ นี่แหละ ต้องเอานี่
เอาเลย
เจ้า ขอบใจเจ้า
แม่อยู่บ้านไหนก็ เจ้า
นั่นน่ะก็เตรียมป้าก็พออัน ที่เขายกยอ
อ๋อ เจอนี่สามดอก อันนี้เป็นโคหญ้านี่เขาเริ่มหันนี่
มันออกจากอันนั่นเลย
เนาะโอ้นี่เห็นรู้ด้วย
มันเป็นหมู
เออ ได้กินด้วยเนาะเออรุดไปเยอะละ
ได้กินได้กินเจ้าได้กินนะเฮ็ดได้กินลูก
เนาะ
จ้า
เต็มเป็นตาห้างเหรอ
จ้ามันเป็นเฮ็ดทาน
กะ
ฮะเฮ็ดน้ำอ้อยอ่ะ
เออ
จ้าเฮ็ดน้ำหอม
ให้เจ้า เปิ้นบอกว่าได้กินอยู่อีก
จ้าได้กิน
เจ้า อยู่ด้วยกันเป็นหมู่นี่
จ้ามันอยู่ออกหมูเฮ็ดนี่นะ
<laughs> อยู่ด้วยกันเป็นหมู่นี่ ได้มีสามดอกอยู่ด้วยกันนี่
ที่หลังหูหลังตาเขาเรียกหกซอยอ่ะ
<laughs>
หกซอยเขาใส่เกลือเยอะเป็นปะ เฮ็ดหลังเนาะ
เจ้า ว่าพอละ เออนี่มันดอกนี่ เหรอ ดอกนี่มันใจกันนี่
ใช่จ้ะ
เต้นแวนนะมาแล้ว เริ่มตายแล้ว ได้หนักหรือยัง ยังเจ้า อู้ได้จีงามดู
เจ้า
จีตะวันตะเวนนะ เฮ็ดบูหมู เออกินได้นะ เออนะ เฮ็ดจีบูหมู เขาแพะเข้าปลาติเกาเหมาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เด้อเจ้าเด้อ วันนี้แดดขนาดเนาะ นี่เขามาต้นแม่หลวงของเจ้า
มันเป็นเห็ดลมหรือเห็ดอะไรเขาจะ
โอ้
เห็ดที่นี้
นี่มาต้นแม่หลวงแม่หลวงได้นักก็
ไม่น่าจะเปิดเสียงพูดนี่
จ้ะโอ้บ่เต็มคู่หรอ เฮ็ดรวมนะเจ้าเฮ็ดทั่วไปเฮ็ดหน้าหมอยหน้ามอม เฮ็ดไข่เหลียง เฮ็ดไข่เหลียงมีแหละ
เต้ากินกันปะ
เต่ากินบ่ล่ะ เก็บไปให้เต่าเด้อเจ้า เก็บไปให้เต่า
พ่อเหรอเก็บกันมาปะ เก็บกับไปไก่เนี้ยก่อนหนอเก็บหน่อย น้ำได้กัน
นี่เฮ็ดแดงเจ้านี่ เฮ็ดแดงเฮ็ดน้ำหมากนี่เพิ่นว่า เฮ็ดแดง
เชื่อมันจ้างจริงนะมันมีอย่างมันใจจริง
นี่เฮ็ดแดง
เป็นมาแถมนี้ ไม่ได้ให้ลม
โอ้ ได้นักโด เจ้า เห็ดรวมเนี่ยเจ้าเนี่ย เห็ดผานก็มีเจ้า วันนี้ เห็ดไข่เหลียงก็มีนี่เจ้า เห็ดไข่เหลียง เห็ดหน้าหมอยหน้ามอม นี่เห็ดไข่นก เห็ดไข่นกอ้วนๆ ก็กิ๋นได้อยู่ ว้าว เยอะแยะเลยดู ได้เห็ดไข่เหลียงแหละ เห็ดเป๋นไข่ โอ้ ขูดแต๊ๆ มีนะเนี่ย ไปผ่ามันหยัง เห็ดไข่เหลียง เห็ดไข่เหลียงตี้กิ๋น ได้แต่หลายดอกแล้ว ไปผ่าหื้อขี้ดินเข้า
ก็น่ามัน
เห็ดไข่เหลียงกิ๋นได้หมดอะ เออ พอตี๋นมี ถ้าตี๋นเป๋นอัน ถ้าตี๋นเป๋นอันนั้นนะ กิ๋นได้เลย
นี่นะ
ตี๋นเป๋นหนอน
ก็มันมีหนอน
ก็มาออกใหม่อยู่ กิ๋นได้เจ้า เห็ดหมู่นี่นะ ก็หาเป๋นราแหละ วันนี้แดดเดี๋ยวผูกออกนักอะ เริ่มแดดละ ฝนตกตะคืนอย่าน้อยเดียว เดี๋ยวถ้าแดดนี่ออก เห็ดออกนักอะเจ้า รามันได้เกิด
ราทั้งนั้นเลย
วันนี้มากั๋นหลายคนเจ้า กลับบ้านเอาเห็ดไปแก๋งแล้วพ่องกะมีอะ แก๋งกิ๋นข้าวตอน นี่เจ้า เฮาก็ต้องเคลียร์หาเจ้า ถ้าบ่เคลียร์มันก็บ่ได้อะ นี่ ดอกนี่ ออกดินมาใหม่ๆ เลย ดู ดอกนี่เฮาเคลียร์โดนมันนี่ เห็ดผานเอาหมดอะ เจ้า นี่มันสองดอก สองดอกน้อยๆ งามๆ นี่ นี่เห็ดลมแป้งอะเจ้า เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งน้ำจะแตกหน่อย เห็ดลมน้ำแป้ง หืม
มีแต่รอยมีดเธอนะ
<laughs> อันก็ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนเด้อเจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ๋ตี้ติดต๋ามเจ้า ฝากหมู่ตุ้ยตวยคนเด้อเจ้าเด้อ